สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูข้อมูลบนกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ สลับกันนะครับ ก็ สองสาม งวดที่ผ่านมาเราดูข้อมูลล่างก่อนและงวดนี้นี่ ข้อมูลบนน่าสนใจมากท่านผู้ชมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สลาก <coughs> แบบใหม่ของรัฐบาลนี้เริ่มจำหน่ายงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะ ทดลองจำหน่ายนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ผมจะเน้นข้อมูลบนเยอะกว่าล่างหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ <coughs> ผลสลากงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้คลิปนี้ท่านผู้ชมผมจะนำข้อมูลบนนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนนะครับสำหรับคลิปแรกนะ ก่อนอื่นเราไปดูผลการ <coughs> ผลสลากงวดที่ผ่านมานะท่านผู้ชมนะว่ามีสูตรไหนที่เข้าสูตรไหนที่หลุดบ้างนะ ก็เกือบจะสามตัวตรงเลยท่านผู้ชมอีกนิดเดียวเองนะท่านผู้ชมนะ ข้อมูลบนเดินดีมากท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ก็ เด่นบนเดินดีของเรานี่ ถือว่าเข้าดีนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับนี่ก็มาศูนย์ก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะนี่ก็สี่ ผ่านนะครับสี่สูตรแรกนี่ผ่านหมดเลยนะ เนี่ยครับ ทีนี้ก็สูตรเก่าเนี่ยก็เนี่ยครับก็มาที่ศูนย์นะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับหวยออกเบิ้ลอีกแล้วท่านผู้ชมออกศูนย์สี่สี่นะสำหรับบนนะครับ ล่างออกสามสองนะครับเป็นเลขพี่น้องนะสำหรับล่างนะ ก็ ก็ถูกยากหน่อยท่านผู้ชมศูนย์สี่สี่มันเลขเบิ้ลนี่ติดกันหลายงวดแล้วนะ เว้นแค่งวดก่อนหน้านั้นจากนั้นก็ดูสิฮะเบิ้ลหกหกมาสามสี่งวดแล้วนะเลขหามด้วยท่านผู้ชม ก็เรามาดูต่อนะครับท่านผู้ชม มีหลุดอยู่งวดสูตรเดียวท่านผู้ชมเนี่ยครับ ห้าหกเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นก็มานะครับเนี่ยครับนี่ก็ผ่าน นี่ก็ผ่านนะครับ แล้วก็ศูนย์ อันนี้มาทั้งสิบ ทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยเลยท่านผู้ชมมาครบเลยนะ อันนี้ก็สี่ อันนี้ก็ศูนย์นะครับก็ผ่านนะ นี่ก็สี่ก็ผ่านนะ ท่านผู้ชมหลุดไปแค่งวดเดียวเองเนี่ยครับ หลุดข้องวดเดียวสิบสองสูตรท่านผู้ชมนะผมก็ให้เด่นที่เนี่ยครับศูนย์ก็ถือว่าผ่านนะครับ หกเนี่ยผมตัดทิ้งเลยเพราะว่ามัน ไม่น่าจะมาก็ไม่มาจริงๆนะท่านผู้ชมนะผมก็ให้เด่นศูนย์ตัวเดียวก็ถือว่าผ่านนะครับสิบสองสูตร ผ่านสิบเอ็ดสูตรนะหลุดแค่งวดเดียวท่านผู้ชมผมยังใช้สูตรเดิมอยู่นะท่านผู้ชมนะ สำหรับเด่นร้อยนั้นเนี่ยครับมาที่ศูนย์ท่านผู้ชมเนี่ยครับถือว่าผ่านนะผมให้ร้อยตัดร้อยเหลือร้อยตัวเดียวก็คือศูนย์ก็ ถือว่าผ่านนะครับสิบก็เหลือสี่ตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ถือว่าผ่านนะมีหน่วยเนี่ยไม่มีสี่เลยก็ ผิดท่านผู้ชมเป็นเลขเบิ้ลด้วยนะ เนี่ยครับศูนย์ตัวเดียวสี่ตัวเดียวทั้งสิบเอ้ยทั้งร้อยทั้งสิบนี่โอ้โหท่านผู้ชมนี่มันถ้าไม่เบิ้ลนะมีโอกาสนะ ทีนี้สำหรับ ดับร้อยนะครับสองสามห้าเจ็ดก็ผ่านนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ดับสิบบนสี่สูตรหนึ่งสามเจ็ดเก้าก็ผ่าน ดับขั้นเทพห้าเจ็ดเก้าก็ผ่านท่านผู้ชมดับสรุปนะ ดับสิบนะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าผ่านหมดเลยท่านผู้ชมนะถือว่าเดินดีมากท่านผู้ชมบนงวดนี้นะหลักหน่วยนะครับดับศูนย์หนึ่งหกก็ถือว่าผ่านนะครับ ร้อยบนคู่ขี้สามสูตรนะมาคู่สามสูตรผมบอกมันจะต้องเป็นเลขคู่ก็มาเนี่ยท่านผู้ชม ศูนย์นะครับก็ผ่านนะ สิบหน่วยสองสูตรท่านผู้ชมมาสี่นะสูตรนี้นะส่วนสูตรนี้หลุดเป็นเลขเบิ้ลนะท่านผู้ชมนะก็ เข้าสูตรเดียวนะ <coughs> ดับหนึ่งแปดเก้าผ่านท่านผู้ชมดับบนนะหนึ่งแปดเก้าผ่านดับสิบหน่วยห้าหกผ่านนะครับ เรามาดูจับคู่นี่ท่านผู้ชม ร้อยผมให้ศูนย์ตัวเดียวนะตัดเหลือศูนย์ตัวเดียวผ่านนะครับ สิบก็เหลือสี่ตัวเดียวก็ผ่านเนี่ยครับมาหลุดหน่วยเนี่ยสามเจ็ดอืม เกือบไปแล้วท่านผู้ชมนะแม่ถ้ามานี่ก็ได้เฮท่านผู้ชมใกล้เข้าไปอีกนิดแล้วท่านผู้ชมสามตัวตรงเราเนี่ยแล้วก็ ตรงๆเลยนะท่านผู้ชมนะหลักร้อยงวดก่อนผมก็ให้หนึ่งกับเก้าก็มาเก้านะ งวดนี้ผมให้ศูนย์ตัวเดียวนะตัดเหลือศูนย์ตัวเดียวสิบก็ตัดเหลือสี่ตัวเดียวก็มามาผิดแค่หน่วยเพราะเป็นเลขเบิ้ลท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผมให้สี่สามสี่เจ็ด ศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่เจ็ดออกศูนย์สี่สี่ท่านผู้ชมนะเกือบไปแล้วท่านผู้ชมนะ เกือบได้แล้วก็ผมก็ชอบส่วนตัวด้วยก็เพิ่มมาให้อีกศูนย์เจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ดที่จริงผมก็เน้นนี่แหละศูนย์สี่เจ็ดนี่แหละท่านผู้ชม เอ็น สาม ก็ ก็หลุดนะเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลท่านผู้ชมนะแต่ว่าแต่ก็เข้าในชุดที่ผมทำไว้ประมาณประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะจากพันชุดนะท่านผู้ชมนะสำหรับโต๊ดสามตัวบนนะเป็นเป็น เอ็น สาม นะสลากงวดเป็นสลากแบบใหม่ของรัฐบาลนะท่านผู้ชม ก็ มาศูนย์สี่สี่เสียดายท่านผู้ชมนะก็ข้อมูลบนนี่ถือว่าผ่านนะครับเดินดีมากสองงวดติดแล้วนะท่านผู้ชมนะ โดยเฉพาะเด่นบนเราเนี่ย <coughs> งวดนี้มาตัวชนก็คือศูนย์มาเต็มๆเลยท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมคลิปนี้นะเรามาดูเด่นบนเดินดีสองสูตรชนแล้วมานะท่านผู้ชมนะ ทั้งหมดสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็ <coughs> สูตรแรกท่านผู้ชมนะใช้สิบบนคูณสองบวกสิบหนึ่งคูณสอง บวกสองคงที่นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะสูตรสองใช้ร้อยสองคูณสามบวกหน่วยสามนะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ ก็สูตรแรกนั้นเป็นเด่นสามตัวท่านผู้ชมสูตรสองนะเป็นเด่นสี่ตัวนะ สูตรนี้ก็ เดินดีท่านผู้ชม <coughs> ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะก็สิบเก้างวดแล้วนี่ สองสูตรนี้เดินดีมากยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติกันเลยผมใช้สถิติงวดที่ออกศูนย์หกสามเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูทั้งสองสูตรเลยท่านผู้ชมครับ ชนมาหมดเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ คือถ้าไม่ชนก็จะจับคู่ไม่คู่โต๊ดก็คู่สิบหน่วยท่านผู้ชมเนี่ยครับชนก็มาชนมานะ สูตรนี้เดินดีนะครับสิบเก้างวดแล้วยังไม่หลุดนะครับ <coughs> มาดูงวดล่าสุดกันท่านผู้ชมครับออกศูนย์สี่สี่นะ เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดนี่ออกเบิ้ลไปสี่งวดท่านผู้ชมอะไรมันจะขยันเบิ้ลขนาดนั้น มีหามหามอยู่เนี่ยครับมีหามอยู่หกศูนย์หกเนี่ย มีหามอยู่งวดหนึ่ง เบิ้ลสามงวดติดแล้ว เนี่ยครับ อืม มันก็แปลกดีนะท่านผู้ชมขยันออกเบิ้ลอย่างหนึ่งจริงๆไม่ได้ออกง่ายนะเลขเบิ้ลเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> ออกแปลกๆดีนะสลากไทยเนี่ยหวยไทยเนี่ย เอามาว่ากันต่อท่านผู้ชมใกล้เข้าไปแล้วนะ งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรแรกแปดเก้าศูนย์ก็ถือว่าผ่านนะครับเข้าศูนย์ที่หลักร้อยนะ ถือว่าผ่านนะครับสูตรสอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับก็มาที่สี่นะสิบหน่วยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ไม่ชนนะท่านผู้ชมนะ ไม่ชนนะครับก็ มา ครบเลยแหละท่านผู้ชมศูนย์ สี่ สี่นะจับคู่เนี่ยเนี่ย ก็คือศูนย์ สี่นะ ศูนย์ สี่ สี่เลยมาครบร้อยสิบหน่วยเลยท่านผู้ชมเพราะเป็นเบิ้ลเนี่ยก็จับคู่ศูนย์ สี่เลยนะเรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ สูตรนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะครับขอดูก่อน สูตรนะครับสิบบนคูณสองนะสิบบน สิบบนก็คือสี่นะสี่ สอง แปดนะท่านผู้ชม สี่ สอง แปด สิบหนึ่งคูณสอง สิบหนึ่งก็คือเจ็ดนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ บวกสองคงที่ สี่บวกสองได้หก นี่ได้แปดนะครับแปดบวกหกได้สี่ เอาสี่ไปบวกหกท่านผู้ชม สี่บวกหกก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง บวกหนึ่งก็ได้สอง เด่นศูนย์ หนึ่ง สองท่านผู้ชมสูตรแรกนะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะสูตรที่สองใช้ร้อยสองคูณสาม ร้อยสองก็คือสองนะสอง สามเป็นหก หกบวกหน่วยสามหน่วยสามก็คือสามนะครับ หกบวกสามได้เก้า เด่นตัวแรกเด่นเก้าเลยท่านผู้ชมเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองท่านผู้ชมสูตรสองนะครับ ชนที่ ท่านผู้ชมชนที่ศูนย์ หนึ่ง สองจับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับเดี๋ยวผมขอใส่สีหน่อยนะ เด่นที่ ชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สองท่านผู้ชมนะ ศูนย์ หนึ่ง สองจับตาดูให้ดีนะท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะทั้งสองสูตรนี้สิบเก้างวดเลยนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาดูอีกสองสูตรท่านผู้ชมเด่นบนเดินดีอีกสองสูตรชนแล้วมาท่านผู้ชม สูตรนะครับใช้สิบสองคูณสองบวกสามคงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบหนึ่งแต้มบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ สูตร สองพันคูณสองบวกหน่วยสี่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เป็นเด่นสี่ตัวทั้งสองสูตรนะท่านผู้ชมนะผมใช้งวดที่ออกศูนย์ หก สามเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชม สูตรนี้ก็สิบเก้างวดแล้วยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันเลยนะครับสถิติก็ เดินดีมากท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับสังเกตดูตัวชนถ้าไม่ชนก็จับคู่ไม่สิบหน่วยก็คู่โต๊ดเนี่ยครับชนก็มาเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ แดงๆนี่นะที่ใส่สีแดงๆนี่นะท่านผู้ชมนะ งวดล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมงวดที่สิบเก้านะออกศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สูตรแรกสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมาที่สิบหน่วยนะสี่นะถือว่าผ่านนะครับ สูตรที่สองมาที่ศูนย์นะ ถือว่าผ่านนะครับชนที่เจ็ดท่านผู้ชมชนไม่มานะ ชนไม่มาแต่ก็จับคู่ท่านผู้ชมเนี่ยครับ มาทั้งร้อยสิบหน่วยเลยศูนย์ สี่ สี่ท่านผู้ชม ถือว่าผ่านนะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนท่านผู้ชมครับ สิบสองคูณสองบวกสาม สิบสองนะ สิบสองก็คือสองนะ สอง สองเป็นสี่ สี่บวกสามคงที่นะครับ สี่บวกสามก็ได้เจ็ด เด่นตัวแรกเด่นเจ็ดนะท่านผู้ชม เจ็ดลบหนึ่งแต้มก็คือหกนะ บวกหนึ่งแต้มก็คือแปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เด่นสูตรแรก หก เจ็ด แปด เก้า สูตรสองพันคูณสองบวกหน่วยสี่ พันก็คือหกนะ หก สอง สิบสอง บวกหน่วยสี่ หน่วยสี่ก็คือหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม เด่นตัวแรกเด่นสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ บวกหนึ่งได้ห้า แล้วก็บวกหนึ่งก็ได้หก สูตรสองเด่นสาม สี่ ห้า หก ท่านผู้ชมชนไหม หก เจ็ด แปด เก้า ชนที่หก ท่านผู้ชม ตัวชนจะมาไหม เพราะว่าสองงวดนี้ตัวชนไม่มานะ แต่ว่ามาจับ จับคู่ท่านผู้ชม เนี่ยครับ เนี่ยท่านผู้ชมไม่ชนนี่จับคู่หมดเลยนะ เนี่ยไม่ชนเนี่ยพอชนชนมาชนมาชนมาเนี่ยฮะ ชนมาแล้วชนไม่มาสอง สองงวดเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ มาจับคู่เนี่ยสิบหน่วยครับ นี่ก็ร้อยสิบหน่วยเลยท่านผู้ชม งวดนี้ชนหก ถ้าหกไม่มาท่านผู้ชม ถ้าหกไม่มา เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าไหม แปดสาม แปดสี่ แปดห้าไหม เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าไหม จับคู่ไม่คู่โต๊ดก็คู่สิบหน่วย ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ทั้งสี่สูตรนี่สิบเก้างวดยังไม่หลุดท่านผู้ชม แล้วผมเชื่อว่าเขาจะเดินต่อด้วยนะท่านผู้ชมนะ สองสูตรนี้ชนหกท่านผู้ชม สองสูตรนี้ชนศูนย์หนึ่งสองนะ นี่เป็นเด่นบนเดินดีสี่สูตรชนแล้วมาท่านผู้ชมครับ ก็ยังไม่หลุดทั้งสี่สูตรท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ คลิปแรกนะครับ เป็นเด่นบนเดินดีสี่สูตรชนแล้วมาท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะ ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณาท่านผู้ชมครับ ก็ใกล้ความจริงเข้าไปแล้วท่านผู้ชม สามตัวตรงนี่ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะ เสียดายมาก <laughs> มี เอฟ ซี หลายท่านก็โทรมาโดยคนที่รู้จักกันนะท่านผู้ชมนะ บอกเกือบได้ออกป้ายแดงแล้ว แหม มันมาตรงๆเลยทั้งร้อยทั้งสิบนี่ โอ้ ให้ตัวเดียวนี่มาท่านผู้ชมนะ ใกล้แล้วท่านผู้ชมดวงเราใกล้จะมาแล้วนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ